คนในหมู่บ้านรู้จักกันนะครับ แกมาเปิดร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารร้านบ่อเงินอยู่ตรงนี้ ชื่อว่า บ่อเงินเลาะห้วยชมนา บ่อเงินเลาะห้วยชมนา อ่ะ มาเดินชมเดินชมแล้วมะ อ่ะเดินชม เป็นซุ้มแต่ละซุ้มนะครับ ซุ้มร้านอาหาร ซุ้มร้านอาหาร แล้วทีนี้ มองไปไกลๆครับ ก็จะเป็นภูเขาครับ ตรงนี้เป็นถนนด้านข้างถนนสี่เลนนะครับ ถนนสี่เลนเดินเข้ามาตามซุ้มนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนน้ำจะขุ่นหน่อยนะครับ แล้วข้างๆก็จะมีนาข้าวนาข้าว ทำนาข้าว โอ้บรรยากาศสวยมากครับ บรรยากาศสวยมาก ร้าน ก็พี่สาวผมเองนะครับ เป็นเพื่อนเป็นรุ่นพี่ครับในหมู่บ้านมาสร้างบ้าน อยู่ในเขตตำบลกวงโจรอำเภอภูเขียวนะครับ บ้านหนองกุง บ้านหนองกุงเก่าตำบลกวงโจรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับ นี่ครับ แก ทำงานมามีเงินมาครับ มาสร้างบ้านสร้างร้าน สร้างมาด้วย น้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะครับ คือไม่ได้รวยมาตั้งแต่แรกนะครับ มาสร้างเอาเองทั้งหมด จากการไปนอกนะครับ ไปนอกทำงานที่ อะไรแคนาดานะครับ ทั้งผัวทั้งเมียกลับมา ตั้งหลักปักฐานครับ สร้างได้เลยครับ สบายสบาย นี่ซุ้มบรรยากาศสวยนะครับ ซุ้มบรรยากาศก็สวย โอ้โหครับสวยสวยสวย ทีนี้จะเดินเข้าไปดูใน จุดอะไรนะเขาเรียกว่าจุด ทำอาหารล็อบบี้ล็อบบี้เดินเข้าล็อบบี้นะครับ เดินเข้าล็อบบี้ นั่งโอ้โหบรรยากาศร่มรื่นมากครับพี่
ร้านใหญ่ค่ะ อาหารเยอะ
เยอะ ร้านอาหารครับ วันนี้ไปทำบุญสังฆทานมาเลยไม่ได้เปิด <laughs> ทำบุญสังฆทานมา นี่ชื่อร้านครัวบ่อเงินเลาะห้วยชมนาครับ ครัวบ่อเงินเลาะห้วยชมนา
เห็นวิวภูเขา
บรรยากาศที่มองออกไปนอกร้านนะครับ ก็จะเห็นภูเขา ถนนสี่เลนการมาการจราจรสะดวกสบายมากนะครับ ปักหมุดได้เลยนะครับบ่อเงิน ร้านบ่อเงิน อัน เอ้ยข้างในมีรีสอร์ทน้ำบ่เอ้ย มีรีสอร์ทน้ำบ่
มีจ้ะ
ย่างไปเบิ่งได้บ่
ได้จ้ะ ร้านอาหาร
รีสอร์ทของ ร้านบ่อเงิน มีสองหลังเราสามารถที่จะมาพักได้ เป็นส่วนตัวมากๆเลยนะครับ เราเข้าไปดูที่ห้องครับ เข้าไปดูที่ห้อง เข้าไปดูที่ห้อง
รีสอร์ทสวย
ด้านในสวยครับ อบอุ่น มีความ อย่างไรมีความแบบเป็นอิสระของพื้นที่มันอยู่แบบนี้นะ
อืมอยู่โล่ง
เป็นส่วนตัวเป็นส่วนตัว
ถ้ามายามอันเฮ็ดนานเป็นงามเลยค่ะ
ยามหน้าเนาะ
จ้ะ
เนี่ยครับยามหน้าเขาเขียว มันก็ดิเขียวสวย อันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังของรีสอร์ท มาครับมา เอา
ๆเป็นธรรมชาติมาก
จะธรรมชาติมากๆของนอนนี่ใหญ่โล่งสบายนะครับ ออกแบบดีไซน์สวย ห้องแอร์แล้วก็มีโต๊ะ มันสะดวกอ่ะ ห้องน้ำใหญ่มากเลย ห้องน้ำใหญ่มาก ครับ เดินออกมา นี่ระเบียงข้างนอกครับ ระเบียงข้างนอกเนี่ย ที่นั่งสบายมากเลยอ่ะ
ๆอิสระมากๆ
<laughs> อิสระ อิสระมีความเป็นส่วนตัวสูงเลยนะ ได้ครับได้ครับ เปิดรถแมส อันนี้เป็นห้องคาราโอเกะป่ะครับ
จ้ะ ไม่ต้องไหวหรอวะ
ถ่ายรูปมาสวย ถ่ายรูปมาสวยสวยมากๆเลย อันนี้คือเจ้าของร้านนะครับ เจ้าของร้านบ่อเงิน
ค่ะ
ปักหมุดว่าครัวบ่อเงินเนาะ
ครัวบ่อเงินค่ะ
อยู่ในตำบลหนึ่งครับ
ตำบลกวางโจนค่ะ
ตำบลกวางโจน อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ
ขี่รถมาก็เห็นรถเต็มอยู่แหละ
ค่ะ
ตั้ง
อยู่ติดข้างทาง
อยู่ข้างทางตั้งแต่ก่อนนะขี่มาแต่ภูเขียว
ครัวบ่อเงินมีป้ายใหญ่ๆค่ะบอก
ครัวบ่อเงินครัวบ่อเงิน
วิวหลังร้านเลยค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศเห็นทิวเขาสวยมากค่ะร่มรื่น
ขอบคุณคุณพี่นะครับ
ค่ะ
คุณพี่ทั้งสองคนครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ผมมาเยี่ยมชมครับ
ค่ะ